สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นบุญ ข้าวสากนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็ รอให้แต่พระคุณเจ้านะครับ มาหยาดน้ำนะครับหยาดน้ำก็ เอาไปให้บรรพบุรุษนะครับ ที่ล่วงลับไปนะครับ
มาเด้อกินเด้อ มาเด้อกินเด้อ
ได้ได้ดูที่วาระบังยา
นี่วันนี้ไปใส่
นี่น้ำตาล เข้ามา แป้งสุขามา
โอ้ยไล่กันเด้อให้เมาเด้อ ยาวิจิตปัญญาในมาเข้าเนี่ย ให้มาเอาเด้อทุกคนพวก ไหนก็ได้ นะ อุ้ยทูบเปียกเอานี่เปียกแล้วทูบเอานี่ดีกว่า เอาทูบไหมทูบไหม
พี่น้องอาจจะกลับผม
เนี่ย
เข้าว่า
นางแก้ววิจิตปัญญาในมาวิจิตปัญญานางเจลาวิจิตปัญญาวิโรจน์วิจิตปัญญา
ที่บุรินนายโดยที่บุริน นาย อับตันที่บุรินให้มารับเอาเด้อ เดี๋ยว
งานบุญงานบุญ
งานบุญครับ
งานบุญงานบุญ งานบุญวัดป่าทับมุม วัดของที่ญาติโยมมาทำบุญ กินได้ยังไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ
แยกของแยกของ
อะไร